นี่คือเรือนจำชางงี ในสิงคโปร์ ซึ่งรู้จักกันในฉายา บ้านหมาแห่งโลกคุก ผู้ต้องขังจะถูกกักขังในพื้นที่แคบเพียง 6 ตารางเมตร มีเพียงห้องเดียวกับห้องน้ำที่แยกด้วยผนังเตี้ยๆ ภายในห้องไม่มีสิ่งของใดๆ เพิ่มเติม แม้แต่เตียงนอนก็ไม่มี ประตูห้องขังแบ่งเป็น 3 ส่วน ด้านบนสำหรับให้เจ้าหน้าที่มองเห็นผู้ต้องขัง ด้านกลางใช้ใส่กุญแจมือก่อนนำตัวออกไป ด้านล่างสำหรับส่งอาหาร ในช่วงมื้ออาหาร ผู้ต้องขังต้องนอนราบกับพื้นเพื่อรับอาหาร แต่ละห้องมีการติดกล้องอินฟราเรดสำหรับมองตอนกลางคืน 2 ตัว ทำให้ไม่มีความเป็นส่วนตัวเลย ไม่มีแอร์หรือพัดลม อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ เป็นแบบโปร่งใสทั้งหมด แปรงสีฟันและช้อนถูกตัดสั้น และทำให้อ่อนเพื่อความปลอดภัย ไม่มีหมอน มีเพียงผ้าห่มบางสองผืน และเสื่อผืนหนึ่งที่หยาบกระด้าง มีแนวปฏิบัติติดไว้ที่หน้าห้อง ซึ่งควบคุมการจัดวางสิ่งของอย่างเข้มงวด เช่น ห้ามมีตะขอแขวนเกิน 3 อัน ห้ามวาดเขียนบนผนัง ห้ามยัดของใดๆไว้ในช่องหน้าต่าง พฤติกรรมประจำวันของผู้ต้องขังจะถูกให้คะแนน และเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบผ่านอุปกรณ์พกพา หากคะแนนตกต่ำกว่าระดับที่กำหนด จะได้รับโทษ เช่น การอดอาหาร การกักตัวเดี่ยว หรือการขยายเวลาจำคุก เวลา 6 นาฬิกาไฟจะถูกเปิดขึ้น จากนั้นมีเวลา 1 ชั่วโมงสำหรับการดูแลความสะอาดส่วนตัว เช่น แปรงฟัน อาบน้ำ และทำความสะอาดห้อง เวลา 7 นาฬิกาจะมีการตรวจสอบห้องขัง จากนั้นจึงเป็นเวลารับประทานอาหารเช้า